โอ้ยสุดยอด
ตัวนี้ต่ำตัวนี้สิสูงโพดก็บ่จัก
นี่ครับมื้อนี้มาบ้านอีพ่อทองใส
เออ
ทับถนนครับ นี่เป็นพิณระดับ อ่า ตำนานก็ว่าได้ครับ เป็นพิณระดับที่ขึ้นเวทีประกวดมาแล้ว
เออ ครับอันนี้ผ่านการประกวดมาชนะเลิศ
นะครับแล้วก็ ผ่าน ผ่านการประกวดมาแล้วชนะเลิศนะครับ ของจังหวัดต่างๆนะครับ ที่ ที่ อ่า เพราะ อืม นี่ครับ อันนี้ นี่ครับพิณของพ่อทองใสมีลายเซ็นพร้อมนะครับเนาะ แล้วก็มีอักษรย่อนำของพ่อนี่เป็นลายเซ็นพ่อเด้อครับนี่
เนี่ยทอสอ
ทศ นี่ครับ โอ้ งามแฮงครับผม งามครับ ตัวจริงสวยมาก
สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอพิณ มื้อนี้หมอลำขายปลาแดก สิมานำเสนอ น้ำปลาร้ายี่ห้อแซ่บปิ่นโต พี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บนัวแซ่บคู่คั่วนัวติดใจ ในน้ำปลาร้านั้น พี่น้องเอ้ยในน้ำปลาร้าของเฮาน่ะมีส่วนผสมของเนื้อปลา เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ต้องขอบคุณ คุณพ่อทองใส ทับถนน ซึ่งเป็นบรมครู ในทางเสียงพิณระดับประเทศระดับโลกก็ว่าได้ มื้อนี้มาดีดพิณให้หมอลำขายปลาแดกพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย น้อง อีพ่อทองใสเอ้ย ว่าแต่จับอีหยังขึ้น ไล่หยังกะดีดอวนนอพ่อน้อง สุดสะแน่นกะแห่งเลิศลายเสื่องกะแห่งเยี่ยม ลำพื้นกะแห่งมวนอันนี้นะอีพ่อเอ้ยลายผู้ไทยกะมวนล้วน สุดแล้วกะแห่งแก้ว นอพ่อเอ้ย อ้า โอ้ย ระวังเตียงสูง น้ำปลาร้าแซ่บเป็นตัว แซ่บคักแซ่บแน่อยู่พ่อไอ้ กัน เอามาคือลำผัวคนเนี่ยพ่อมาเนี่ย โอ้ย ใส่ตับกห่วงอะ ใส่อ้อมป่า และหมกหัวก เอ้ยเอ้ย พอต้องใส่เอ้ย เอาล่ะเด้อบัดนี้นี่คือลายดอกผู้ไทย ฝากพี่น้องตัดสนใจ ลายพินอีพ่อนี่ ลูกหลานเลทุกทวนนามาศึกษากับอีพ่อใหญ่ เลี้ยงเข้าไปเฮ็ดให้ได้อีพ่อนั้นความเสื่อสู้ดอกเอ้ยนั่นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย น้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโตแซ่บกูกว่านัวติดใจ เสียงพิณก็แซ่บน้ำปลาแดกก็แซ่บพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า
อีก
ตัว มานี่สิลำเพิ่นให้พี่น้องฟัง
ลำเพิ่นเนาะ
ลำเพลิน
ครับ
สวดสวดโอ
เออ โอ้ยสุดยอด
้ สุดยอดสุดยอด
แนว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 
แล้ว
โอ้ยครับ
แหม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดไข่ผู้ใดป่วยไก่เศร้าซะเด้อฟังเสียงพิณจากอีพ่อทองใส แต่แม่นเป็นบุญทั้งหู ฟังแล้วกับสุขภาพจิตก็ดีขึ้น เพื่อน
อ่าอันนี้เป็นลำเพิ่นแบบนี้นี่
ตัวนี้ตัวนี้บาย ลำเพิ่น
เออ
เออเอามาเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
เอาพี่น้องฟังลำเพิ่นจากอีพอทองใสทับถนน อีพอเป็นผู้ดีดปล่อยไฟมาลัยพรเป็นผู้ลำหมอลำขายปลาแดกพี่น้องเอ้ยน้ำปลาแดกแซ่บปิ่นโตจัดไปพ่อจ้า เอ้ย ผู้สาวคนใหญ่พี่นึกสนใจลองมองจ้องเวอ ชอบหน้าคนไม่คนใหญ่ๆอยากไปติดมือจะแต่งดวงใจเป็นลูกแม่แม่ให้คนเขาเลยคนใหญ่ไม่มีไผคือคนใหญ่ไม่มีไผคือแต่บาปคือ มักเพ้อคนใหญ่ โอ้ยได้นางโอ้ยได้นางมาลำลองเจอสาวคนใหญ่มาลำลองเจอสาวคนใหญ่ลาพี่ขอนั่งไก่เห็นคนมักแหงบ่ได้แกงหลงมักปักใจบ่ได้แกงมักปักใจอยู่ในงานมีนางผู้เดียวใส่กูปาทลาได้ดวงตาสวยเด่นปาทลาได้ดวงตาสวยเด่นเห็นก็เป็นแห่งกระถึงงานแห่งสวยแก้มเปิ้นเปิ้นจะน้องอยู่เจอแล้วพอเราเพียนมาเสินโอนช่างมันไม่มีใครว่าอยากเจอคนสวยคนโตนโตนระวังมันหล่นทับเขาผู้ป่วยทุกคนอย่าได้เงี่ยงได้งวยทุกคนอย่าได้เงี่ยงได้งวยระวังไว้ด้วยเป๊กมันเสียบนางระวังไว้ด้วยเป๊กมันเสียบนางกาบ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  มองตาข้างตาข้างที่ลมบางน้ำเบื่อเจอจนเหนื่อยน้ำลายไหลป้าเป็นลาบก้อยลาบก้อยอย่าซอยกินเจ้าปีคนใหญ่อีหลีอีหลีคนใหญ่อีหลีอีหลีมาทางคนนี้มีแฟนแล ดังเห็ดก็ละยืนวงจะงังเอ้าเห็ดก็ละยืนวงจะงังที่เขากับยังลูกคนใหญ่เลือกเนื้อ เพื่อนลูกคนหล่อคนสวยบุญคำเพื่อนลูกคนหล่อคนสวยบุญคำจากสีน้ำสุรองเมื่อบานมาตายมักมาไทยละเปิงเสืองำคำมักมาไทยละเปิงเสืองำคำจากที่ขอรำถึงจะบ่สน มากหลายอยากไป คนละ เอ้ย ว่าตายไงหรอกพี่น้อง อ่อนซ่อนไหล อุ้ยพอเอ้ย เบิ่งราคาดีบ่ บ่ได้ดีจังซี่เด้ เฮ้ยน้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโต แซ่บหลายปลาแดกปล่อยไฟนัวหลายปลาแดกปล่อยไฟซื้อไปไว้ใส่ได้กินละกินน้ำได้ได้เลี้ยหอดลิ้นหอดลิ้นอ้วนหอดลิ้นหอดลิ้นกินปลาแดกของปอยฝ้ายแซ่บหลายแกงใส่แกงเห็ดพวกแซ่บหลายแกงใส่เห็ดพวก <laughs> ว่าเราจะได้แต่ว่าแซ่บหลายแกงใส่เห็ดพวกพะนะ โอ้
เห็ดพวก
เห็ดพวก
เออ
แซ่บหลายแมงแกงเห็ดพวกใส่อ้อมบวบและลาบไก่พะนะบอก ปลาร้าคู่ใจของปอยฝ้ายปลาร้าแซ่บปิ่นโตของปอยฝ้าย ไหลเลยพ่อไหลเลยพี่น้องเสด็จมวน เฮ้ย สวดสวดสวด โอ้ย
สุดยอดเนาะ
อันหมอลำขายปลาแดกก็ลืมเนื้ออีพ่อเพิ่งเอามาท่องพ่อดาวบ้านดอนเขียนให้อันแกงใส่เห็ดปวกเห็นไหม
บ่ เออ
เออแซ่บหลายปลาแดกปอยฝ้ายนัวหลาย
เฮ็ดปวกนี่มันมันสิบ่ถูกบ่ได้มันไปถูกตัวพุ่นหมกฮวกพุ่นบาด
เออเออ
ครับเออแซ่
เออมันก็มี
แม่
บหลายปลาแดกปอยฝ้ายเนาะ
บ่อนแก้อยู่
เออ
อืม
สายปลาแดกปอยฝ้ายซื้อไปไว้ใส่แนวกิน
บอกเพิ่นแหน่เด้อว่า
ค่ะ
คิดพ้อบ่ไปเมืองนอกนำกันบ่นี่
นี่
เออ
อยู่พ่อดาว
แล้วถ่ายรูปถ่ายรูปไอ้
อ่ะมื้อนี้
อ้าว
เอามาพ่อ
ขอบคุณพ่อ
เอา
พ่อ
หลายๆ
จั่งซี้
ถ่ายรูปนะ
เดี๋ยวลูกจะไปตัด
มาพี่